จริงๆแล้วนะ อารมณ์อุเบกขาอารมณ์มุทิตาเพื่อจะมาชโลมชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเราเองนี่เด้ แต่พวกเรามันหายากหาไม่ค่อยเจอ เอาอารมณ์มุทิตายินดีในตัวเองนี่ไหม อุเบกขาในตัวเองนี่ไหม เอามาวางไว้กับชีวิตความเป็นอยู่ในความรู้สึกเจ้าของน้ำเนี่ยไหม มันไม่อุเบกขาผู้อื่นนี่นี่ ผู้อื่นไม่เป็นที่หลัง จริงๆแล้วมันเกิดเมตตากับเจ้าของกรุณาตัวเองมุทิตายินดีในตัวเองนี่ไหมถ้ามาพรหมวิหารเจ้าของได้เสวยก่อนหมู่เด้ เออแล้วเมื่อเสวยแล้วมันล้นแก้วล้นภาชนะก็จะละจังหลั่งไหลไปหาคนนั้นคนนี้ได้ความหมายนะ มันเป็นอย่างนั้นแต่คนเราเนี่ยมิแต่จะไปอุเบกขาคนอื่นกรุณาคนอื่นเมตตาคนอื่นจะขาดเมตตาตนเด้ ทำไมอหังสุขิโตโหมิก็คือเมตตาตนนี่เลยอหังสุขิโตโหมินะเมตตาตนนี่ไหม ความหมายอหังที่เขาเมตตานะไหมอหังสุขิโตโหมินะเมตตาตนก่อนอะไรก็ตามเริ่มจากตนซะก่อนความหมายนะก็เลยอยากให้พวกเรารู้รสธรรมะคือเอามาเลี้ยงเจ้าของนี่ซะก่อนเบื้องต้น เราอย่าเป็นทัพพีในแกงหรือว่ามดแดงเฝ้ามะม่วง ความดีให้เรานี่แหละเสวยเองก่อนอย่างตัวอาจารย์เสวยอาจารย์อิ่มแล้วมันล้นจากภาชนะล้นจากหัวใจแล้วหลั่งไหลก็ไปสู่ญาติพี่น้องวงวานลูกหลาน